สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับติงลี่Channel วันนี้ครับ วันนี้จะพามากินตำมั่วครับ ก็ไม่รู้จะพูดว่าไงดีครับ ตำถั่วนะครับ แต่ใส่ทุกอย่างเลยครับ หมูยอ หัวหอย ผักกาดดอง เลยเรียกตำมั่วไปเลยครับ มะเขือเปราะ แล้วก็มีไก่ย่างไก่ทอดครับ กินมากลืนมัน
กินหมดเลย
มาครับ กินกับข้าวเหนียวครับ พอป่ะข้าวเหนียว นี่ครับข้าวเหนียวครับ ปั่นเป็นแท่งยาวๆ จ้ำครับ ซดเลยครับ นี่ครับ มีหัวหอยด้วย หอยนานะครับ แซ่บครับ ใครยังไม่ได้กินข้าวกินปลา หาข้าวหาปลามานั่งกินด้วยกันครับ เพลนี้พ่อแม่พี่น้องได้อะไรกินกัน คอมเมนต์กันบอกกันได้นะครับ ไป ตับ ใส่น้ำปลาร้าตัวด้วยครับ
ตัว
โห แต่เช้า จังหวัดตราดบรรยากาศเย็นน่าดูนะครับ มีหมอกครับ
นี่เหรอ
มันยังไม่ตื่นอ่ะตัวเองอ่ะ
เอา แค่ทำงานสาย มีแล้วปะ
หอยโข่งน้ำ มีแล้ว ดังกึบกึบเลยครับหอยโข่งนา ผักมันมีครับวันนี้ เอาแบบเรียวๆเลยครับ สงสัยมันหอมน้ำปลาร้า อยากกินกินก็หยิบเอา กินเป็นหรือกินอ่ะ
เป็น ค่ะทำไมกินไม่เป็น
ตับอร่อยกว่ากิน เลยไม้เดียว ตับ
กระดาษทิชชู่
เผ็ดกำลังดีครับ ใส่เยอะไม่ได้อีกตากล้องกินเผ็ดไม่ค่อยได้
ไม่อยากใส่เยอะ กี่เม็ดน่ะ
เจ็ด ครับ น้ำแบบข้นๆเลยครับ ตำใส่มะกอกครับ ลองไก่ย่างกันดูหน่อย มีทั้งไก่ย่างไก่ทอดแล้ว จัดเต็มระบบเลยนะ <coughs>
ผักกาดดองอ่ะ
ดองอยู่ในตู้ มีไหลเหลือก็ตำใส่ๆกันไปครับ โละตู้ครับ
เลยเนี่ยชื่อเมนูไม่ถูก
เลยไม่รู้จะตั้งชื่อเมนูอะไรครับ เอาตำมั่วครับ ใส่หอยใส่หมูยอ ใส่หัวหอย รับชมอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ในการทำคลิปต่อไปครับ จิ้มแรงดีเนาะ
อืม ไม่ใช่แรง
ใส่เป็นสีสันครับ
อะไร
มะเขือเทศ หัวหอยนี่ดังกรึบกรึบ นุ่ม ตับ
ร้านไหนอะ
ทางขึ้นเขาวงเวียน <coughs> พุงปิ้นต่ำครับ มันกัดมันหอมปลาร้าครับ หัวหอยครับ <coughs> มาครับ นุ่มครับตับ
ไม่เห็นได้กินตับเลยวะ
นี่ไง นี่ มาโวยคนกินให้แล้วแกตากล้องอะ หาว่ามันแบ่งตับไปกินว่ะ ทั้งๆ ที่ให้ไปแล้วนะ
เอาไปเลย
แข็งนี่ กินได้
อะไรมัน
จ้ะ อร่อย
อะไร หัวใจ
เดี๋ยวใจมั้ง กระเพาะน้อยมัน หัวใจมันอีกอย่างไง ทีแรกว่าจะตำถั่วอย่างเดียวครับ เปิดตู้เย็นไป เจอหอย เจอมะเขือ เจอผักกาดดอง หมูยอ ใส่รวมไปเลยครับ เลยเป็นตำมั่วไปเลยครับ อันนี้กึ๋นครับ
ข้าวหมกของที่แปลก
ไก่ ไก่ เออ ไปกินอะไรมาป่ะตะกล่องนั้นน่ะ
ไม่ได้กินเลย
ไม่กินน้อย
แสบท้อง มันจะไปกรดไหลย้อน
เรากินข้าวอ่ะ มันต้องกินตามคนกินนั่นก็ได้หรอก
ทำไมทำข้าวไว้ให้อ่ะ
โอ้ย ซื้อมาเองดีนะ ถุงไปเลยเว้ย
เยอะ กรดไหลย้อน แสบท้อง มันขึ้น
แล้วก็ยังมากินส้มตำอีก
เออ เนี่ยนี่ที่กินน่ะมันเพิ่งเป็น
แซ่บอีหลีครับ พอก่อนนะครับ อิ่มแล้วครับ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมกันนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ